เหล่าสตรีรำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทอญ
ชาวโคราชฟ้อนวยนาตรีไกร โยกอนรำไร ถวายองค์พระจักรีนฤบดินทร์ปิ่นธานี องค์ภูมิพระวชิระเกล้าปิ่นแคว้นแดนดาวชาวไทยเทิดทรงชัยจอมราชา ทรงทศพิธราชธรรม งามรำเกื้อกูลชนไพบูลย์สุขหันษาทรงการุณอุ่นปวงประชา เปี่ยมเมตตาเลิศวิไลมิ่งขวัญชาวไทยพระสงฆ์นิกรเกริกเกียรติขจรปัทภี วโรกาสเจ็ดสิบสองพรรษา มหา มิ่งมงคลเฉลิมพระชน องค์ภูมินทร์เหล่าปวงราชทั่วแคว้นแดนถิ่นถวายพระพรบดินทร์จอมสยามทวนทุกยามพระเกษมสรานจิรัติการทรงพระเจริญ อีกองค์มเหสี ราชินีสุธิดา งามสง่า ชมเชิดชินผู้ราชา แห่งธานินขวัญชีวินชาวสยามพระไทยงามเพลิดเพลิวเย็นผ่องแผ้วดังสายชน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกียรติขจรทั่วสกลมิ่งมงคลทรงเปรื่องปราชญ์นักวิทยาศาสตร์เจ้าฟ้า ชาวประชาแสนภูมิใจ เทิดองค์ไทยเลิศล้น บรรดาข้าขอฉลอง ละอองพระบาทรวมพระราชกมลกตัญญู หกผู้ คน ทวนสะทนราชสีมาตราบสิ้นดินฟ้า มั่นสมัครจะจงรักภักดีไทย ขอทุกพระองค์ทรงปราโมทจรูญ โรจน์แจ่มจรัส นิรัติสัยยิ่งพระยศธำรงไทยเกียรติเกรียงไกร เนืองนองชาวโคราชทั้งปวงถวายพระพรประพันธ์สอนทรงพระเจริญ บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัย ออกอุบายข้าภัยรี นำปวงชนผู้กล้า นำปวงชนผู้กล้า ราปัญจาด้วยใจ หาญ ด้วยเลสะเนสาวด้วยเล สะเนสาวอริ ราวแตกแยกปราณปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญา เป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาถรรพ์ ฉลาดและอาถรรพ์ปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงข้า บรรดาลานปวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวิตบวงสรวงดวงชีวิตนี้ให้ท่านพิมานแมนขอพรวอนยาท่าน ขอพรวอนยาท่านให้หลานลูกสมสุขแสน ราชสีมาเมืองแมนราชสีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรู ผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหงหญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ไกว สู้ศึก ไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว เกียรติก้องไกล กระเดื่องบิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมาด้วยนาฏการศิลป์ บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดยนยินช่วยอวยชัย สัพพมงคล สัพพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนักโคราชนี้มีความรักให้กับคน ทั่วแผ่นดิน หากใครผู้ใดมาเยือนถึงเรือนเขาน้ำมีกิน ทานใจไหลรินมิมีวันสิ้นเลือดหายลองดูหัวใจของคนบ้านฉัน โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน โคราชนี่ยอดที่สุดเมืองสามเมืองพุทธดังทั่วโลกัน เมืองหญิงกล้าผ้าไม่ดีนี่มีประวัติ คำขวัญของเมืองโคราชมีโคราชงามสำคัญ ปราสาทหินเมืองพิมายสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ เรามีไม้กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย มีรองนางงามจักรวาลสาวบ้านฉันดังลั่นไป ไกล โคราชคนสวยรูปสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทืองในสาวมนไทย ไทยไลคือพระทองคำทองคำสาวงามพิมายบ้านเหลื่อมบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้งสนามนางงามตา เมืองคงหน้าตาคมคายแม่สาวบัวใหญ่เหมือนนางพญา นอนสูงไม่มีใครแซงปล่อยให้นนแดงงามแข่งสีดา ราคายห้วยทะเลงสวยร้อนแรงจึงนาพุ่มพวงขมิ้นชัยถ้าใครได้ควงสาวชุมพวงงามเหมือนนางพา จักราชงามบาดหัวใจ โชคชัยงามคลายท่าทางเมืองปักดังนาช่างสวยโสภาโสภีสาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกิน เสริมสร้างเรือนร่างสดใสต้องยกนิ้วให้สาวจากสูงเนินน้องบุญมากน่ารักเสียจังยิ่งสาวบางอย่างยิ่งดูยิ่ง เพลิน วังน้ำเขียวที่ท่องเที่ยวมากมายปากช่องก็มีเขาใหญ่ใครได้ไปจะแสนเพลิดเพลินถิ่นนี้ก็มีสาวงามมากลำเศรษฐีมีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินช่างงามเหลือเกินเพลิดพริ้วแม่สาวสีเขียวลำตะโค อำเภอด่านตาหวานยิ่งนักสาวเทพรักษ์ใครก็อยากจะจองทะเลโสสีจางแก้มแดงขามสะเกเสงหนึ่งไม่มีสองน้องนางแนงน้อยงามอ่อนช้อยผิวพรรณละเอียดอำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทองล้วนแต่ลางแม่ยาโม มาโชว์ฉลำฉลองโคราชเรื่องรองหนึ่งไม่มีสองรองใครเรารวมน้ำใจสามัคคี โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลองมาเที่ยว บาง สี
กลับกลับทางไหมกลับทาง
ไม่เมื่อกี้ที่ใครมาล่าสุดนับเท่าไหร่ว่าไงนะ
กลับทางถ่ายรูปไหม
เลขออกอะไรเนาะมาเลย แต่อารมณ์ดีว่าไงนะ
ถ่ายรูปก่อนไหม
มามามา
ตอนนี้นางรำนะครับของ